ต้นสิเหรงต้นสูงนี้เป็นต้นแม่นะคะ ซึ่งเป็นต้นแม่ของที่นี่ เป็นต้นแม่ของต้นต่างๆที่อยู่แถวนี้ วันนี้พามาดูสิเหรงต้นสวยอีกต้นหนึ่งค่ะ อยู่ในกระถาง เนี่ยคะ ความสูงพอเหมาะค่ะ ใบกำลังสวยทีเดียว
ย่าย่ามาแล้วจ้า
ต้นแม่ซึ่งมีอายุ ยี่สิบถึงสามสิบ ปี มีลูกเป็นร้อยๆต้นแล้วค่ะ ปัจจุบันนี้หาดูสิเหรงยากค่ะ บางคนก็ไม่นิยมปลูก บางคนอาจจะไม่รู้จักนะคะ เมื่อเรานำสิเหรงมาปลูกเป็นไม้ประดับ เราสามารถกำหนดทรงพุ่มได้ หากต้องการไม่ให้ทรงพุ่มใหญ่โตจนเกินไป ก็ปลูกลงในกระถางเล็กๆ หากต้องการให้มีทรงพุ่มใหญ่ ก็ปลูกลงในพื้นดินนะคะ เพราะว่ารากเขาจะหาอาหารได้เก่ง หาอาหารได้ดีขึ้น สิเหรงนี้ทางใต้บางคนเรียกว่าตอนเร้ง เรียกว่าตอนเร้งจุดติดปากค่ะ ก็คือสิเหรงนั่นเอง ต้นสิเหรงเป็นไม้ที่ไม่ค่อยทิ้งใบนะคะ หากเราปลูกลงกระถางและต้องการตัดใบไปใช้ก็ตัดใบล่างๆออกไป หรือบางครั้งไม่ตัดไปใช้แต่ไม่ต้องการให้ทรงพุ่มดูหนาเกินไป ก็ตัดใบออกมา เพราะใบเป็นใบเดี่ยว ตัดเป็นก้านๆออกไปเลยนะคะ ก็เหลือก้านด้านบน ก้านด้านบนก็จะเป็นก้านยอดที่อ่อนกว่า สีก็จะเป็นสีอ่อน สิเหรงจะผลิยอดอ่อนออกมาสม่ำเสมอ นี่คือยอดอ่อนหรือใบใหม่ที่เกิดขึ้น ใบสิเหรงนี้นำไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันได้นะคะในวิถีชีวิตพื้นบ้านในสมัยก่อน ก็นิยมนำใบสิเหรงนี้นะคะ ไปกั้นฝาบ้านหรือมุงหลังคา โดยนำใบไปมัดเข้ากับไม้ไผ่ เรียกว่าเป็นตับๆ จึงนำไปใช้ประโยชน์ เพราะจะง่ายต่อการทำฝาบ้านและการมุงหลังคา ในกรณีที่มีลมพัด ลมก็ไม่พัดเอาใบสิเหรงหายไปนะคะ นี่ก็สิเหรงน้อยในกระถางอีกกระถางหนึ่ง หากปลูกอยู่ในกระถางเล็กใบจะไม่โตมากเพราะรากถูกจำกัดในการหาอาหาร แต่ในกระถางนี้เพิ่งปลูกมาได้ หนึ่งถึงสอง ปีนะคะ ใบจึงยังเล็กอยู่ เป็นต้นสิเหรงน้อยเล็กนี้มองใบก็แค่ความสวยงามนะคะ
ต้นเล็ก
เพราะเป็นไม้ที่มีสีเขียว และไม่ค่อยผลัดใบ ก็จะมีสีเขียวเป็นพุ่มอยู่ตลอดเวลา ต้นนี้ยังไม่เคยตัดใบล่างออกนะคะ จะเห็นว่าใบล่างก็ยังไม่เป็นสีน้ำตาลค่ะ ต้นสิเหรงจะมีความเขียวยาวนานกว่าจะเป็นสีน้ำตาลนะคะเพราะเหมาะที่ใครต้องการผ่อนคลายสายตาเมื่อเมื่อยล้าจากการทำงาน หรือการเพ่งมือถือก็มาผ่อนคลายกับใบไม้สีเขียวๆนะคะ ส่วนต้นสิเหรงที่อยู่ในกระถางเหล่านี้ก็มีไม่มากแล้วนะคะ หากใครสั่งจองกันมาตอนนี้อาจจะได้รับของ หากใครสั่งล่าช้าก็ต้องรอรอบหน้าค่ะ เพราะแต่ละรอบใช้เวลาเติบโตยาวนานนะคะ ประมาณหกเดือนถึงหนึ่งปี จึงจะสามารถนำออกมาแบ่งปันเพื่อนๆได้ลูกสิเหรงเมื่อเราปล่อยให้แก่คาต้นและร่วงลงมา ก็จะเป็นอาหารให้กับต้นอ่อนอย่างนี้ นอกจากเป็นอาหารให้กับต้นอ่อนแล้ว ลูกสิเหรงเราสามารถนำมาทำอาหารได้ด้วยนะคะ มีผู้รู้เล่าให้ฟังว่านำผลสิเหรงมาลวกกับน้ำร้อนแล้วขูดเปลือกออกกินเนื้อด้านใน ส่วนยอดอ่อนนำมาแกงกับหมูหรือเนื้อ ยังไม่ลองทำทานค่ะ แต่คิดว่าน่าจะอร่อย ขอขอบพระคุณทุกคนนะคะ ที่ชมคลิปจนจบ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย